เป็นจังไดก่อนจะมากินน้ำเนี่ย
สุขภาพแต่ก่อนแหละนักแข้งนักขา
เออสสน้อยสน้อยถอยออกมา
หนักแข้งหนักขา
เจ็บหัวขาเออเจ็บหัวเข่าบางทีเขาที่
เอออ่ะ ก็จะได้เสียงจะ
นั่งยองย่อนี่ก็บ่ได้
อืม
เดี๋ยวนี้นั่งยองย่อได้สบาย
อ๋อแล้วอันแล้วแล้วมียังอีกมียังอีก
จังไดอีก
หัวเข่าเป็นยังไงหัวเข่าโอเคบ่
หัวเข่าก็ไข้เจ็บเออเจ็บเล็กน้อย
หายแล้ว เจ็บเล็กน้อยบ่เจ็บแล้ว
เออแต่ก่อนเออที่ทกขาขึ้นนี่
เออ
ไปป่านนี้ป่าดันได้ลักหนึ่งในการย่างกลับขึ้นมา
อืมแล้วเห็นบอกว่ามันมีอย่างอีกกินแล้วมีอย่างอีก
ฮะ
กินแล้วมีอาการ อย่างอีก
กินแล้วบางเทื่อมันอันนั้นท่ายเบาก็ ท่ายเรื่อยท่ายนักก็ โยตื่นมานี่ท่ายคุมือคุมือ
อืม ทุกมื้อเห็นเห็นบอกว่านกนกมันรับมานานแล้วเป็นยังไงนกนกมันตื่นแล้วบ่
เออตื่นแล้วเดี๋ยว
ตื่นแล้ว
<laughs> นก
ตื่นมามัน
ตื่น
ตื่น
เบาหรือมันเป็นเลยดิ
จากโมง มันตื่นจากโมง
มันตื่นโยมว่าง สี่โมงห้าโมงมันก็ตื่นแล้ว
สี่โมงห้าโมงมันตื่นแล้ว
ตื่นแล้ว
ว้า เออแล้ว
ว่าว่าความจริงแล้ว
เอาก็รู้สึกว่าดีขึ้นแล้วมีแห้งขันว่าหนึ่งตื่นเช้ามาแล้วมีแห้ง
เออ
ถ้าแข็งแห้ง
มีเหือมีแห้งสุขภาพแข็งแรงกว่าเก่า
อืมแข็งแรงกว่าเก่าเนาะ
อ่า